ฉันไปต่อ
อะไรขับอะไรเอ้ยขายมาเอ้ย
ลงไปมีขายต้มต่อ
แป๊บหนึ่งกูนั่งแดกโอริโอแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกูแดกด้วย
ว้า
ไม่เอาไม่แบ่ง
โทษทีกูมี
ไม่เอาไม่แดก
<laughs> โทษทีกู
เหลืองใครท้อนไม่เฮีย
กูมี ของกูเองแหละ
จิมมี่
ไม่เอามา
เสียงดังกัน
นี่อะไรเริ่มแล้ว
แลกโด
ครับ
นำกูไป
ไม่ไป ไม่ยุ่ง ไม่เล่นด้วยแล้ว
อ่ะงั้นไปกันเด็กๆนั่งเด็กๆนั่ง้
ไปไป เย เย้เอ้ยไปไหนล่ะ
แม่จ๋าไม่ได้ไปไหนเนี่ยพ่อ
ไอ้
พ่อ
นั่ง
เหี้ย
พ่อ
ไอ้สัส
เออเขา
ไป
เราจะไปเที่ยวกันเลย
เออโอ้
พ่อ พ่อพ่อไปไหนเนี่ยพ่อ
เราไปเที่ยวกันเลยสัสดิสนีย์แลนด์
ดิสนีย์แลนด์อยู่ไหนพ่ออยากไปดิสนีย์แลนด์ ไหนดิสนีย์แลนด์นะพ่อ
กูจะรู้ไหมล่ะไอ้สัส
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ขโมยของไอ้พวกเวรเออ มาขโมยของกัน
Let's go
เดี๋ยวกูเจอลิงกังกังฟู
น้ำเขียวน้ำเขียว เดินชนกูไอ้น้ำเขียวกูไปหมดแล้ว
มึงเดินชนกู
ง่ายมันเดินตัดหน้ากูขโมย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เออ
โอ้ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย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 มีปืนมีปืนมันมีปืน
อ่ะ
แกนดับ500กากว่ะ ไม่กดตีนให้เป็ดเวน มองขับพอง แกวกแกวกอ่ะแกวกแกวกอ่ะอ่ะอ่ะแกวกไหมอ่ะอ่ะ แกวกเนี่ย อ่ะมาดิ แอกนั่น ไอ้เหี้ยตกใจหมดสัตว์
กูว่าแล้วมันจะตกใจโง่ ไว้พวกโง่เฮียพวกจอก เฮียพวกกระจอกไอ้บัตรไอ้พวกเอ๋อย่อโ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 อไอ้บัตรทางออกอย่างไรวะ
ไอ้เหี้ยกู
นะ เดี๋ยวมึงเนี่ยไม่แคร์เว้ยทางออกไหน เลลี่กาก้า
เดี๋ยวนะ
เลลี่กาก้าอูอูอาอา
เลยดิ นี่สรุปใครตายบ้างเนี่ยจิมมี่กับจัง
เจมี่กับจุ้งไงเฮียแล้วมึงกับกูไงสัตว์
ก็แปลว่าที่มึงอยู่ใต้โต๊ะนั้นนั่นมึงเหรอเนี่ย
เนี่ยพวกโง่ เออเดี๋ยวนะกูเฮีย
โอ้ยสัตว์
Not me.
<laughs>
That foul. Both game. What the fuck? Ooh, ooh, damn, what the โคตรหนัก
เออ
โยนไม่ขึ้นช่วยด้วย
เอ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยของดี ไปไป
ป่านี่เออเหี้ยโคตรหนักไอ้สัตว์ของ
ไป ไปไปขายไปขาย
ปิดไฟดาฟ้าแล้ว เนี่ยกล่องเหลี่ยมๆเนี่ย นี่มันผนึกโกโจฟัตรุไว้แล้วเนี่ย
ไปโบ
เว้ยเงินเว้ยเงินก้อนเงิน เงินก้อนเงินเฮียรวยรวยรวย รวยรวยเอารวยแล้วรวยแล้ว
แล้วแล้ว แล้วทำไมก็ไม่เคยมันไม่เคยเดิน
อันนี้ไงเนี่ยไอ้ตักช่างไอ้ตักช่าง
นั่นก็ทางเรามานี่
กูเพิ่งจะรู้ ไว้พวกกากไว้ไว้นูบนูบบู easy easy วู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 
บูบู
What is love? Baby, don't hurt me, quote. Don't hurt me. No more.
เครียดเลย
Hey, I will show you my special move. Special move.
What the fucker?
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะไรแตกอะ
<laughs> Special move. Special move.
อ๋อพิชม
ตู้ องวิ่งก่อนด้วยต้องวิ่งก่อนด้วยวิ่งก่อนแล้วค่อยดิวิ่งก่อนแล้วกระโดด
กูไม่มีแรงเว้ย
Special move.
ดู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 
Yo he tried to attack me โอ้ย
โอ้ไม่มีเชี่ยเลยแม่ nothing เลย
จัด
ระวังนะตรงนั้นมีผีอยู่นะ
หรอ
<laughs> นี่นี่นี่ดูกูดูกูดูกู
มึงดูดิ
My special move.
ตาย
<laughs>
น่าอยู่
ด่าด่า
น่า bro
ด่า ด่า stay there bro
เอมี่
แล้วมันเร็วขนาดนั้นเลย เฮ้ยมงกุฎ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  ไอ้โย what the fuck
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
กูเจอมอนหนึ่งตัวที่มันเป็นตัวไอ้ผีเหี้ยนั่นนะผี
ตัวอะไรวะอ๋อไอ้ผีลักพาตัว
ตัว
ไม่ใช่ลักพาตัวไม่ใช่ลักพาตัว
ไอ้
มันเป็นไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยมัน special move
โอ้ shit
Yep, we should stay here, bro.
โอ้ shit
This is bad. This is fucking bad.
ไม่นะ
No.
โอ้ shit
เกิดขึ้นไอพี่ตายเหรอ
You.
อ้าวไอ้เหี้ยกูนี่แหละตาย
He down.
โอ้ shit มันก็
เดี๋ยวตายสองเลยเหรอเดี๋ยวละ
ตายคือมึงนะ
โง่จริง
เชื่อกู
พอดี
เอ็กแขกไอ้ move my guy
Then move. Bro, you stay there. <laughs> You stay. Oh shit.
What the fuck What the fuck What the fuck รีบหนีเร็ว
เชี่ยมันมากันเยอะเลยมันมากันเยอะเลย
กลับมากลับมา
โอ้ยผีมาจากไหนวะ
โดมเหี้ยกูกำลังอยู่แค่โดนขี้อยู่มี่อยู่เลยสัตว์
You cannot kill me.
กลับ โอ้ชิต ทางไหนวะต้องทางนี้ก่อนดีกว่า
อู้อัน ทำไม เออ
กูเอาเพื่อนมาแล้ว ต่อไป
Hunter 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 Huntman อะ Huntsman
แม่มึง ยอดมู ยอดมู
อะไร
มู
มึงมองหน้าหา ถือไปดิ ได้เลยได้เลยถือไป
ทุกคน extract
ไม่แล้วลูกกูสาเจอของอีกชิ้นหนึ่งเพชรเลยนะเว้ย
ไม่สนเรากลับบ้าน
ไดมอนด์
นั่นกูถือมันกลับไปด้วย
กูมีพี่กับมือกูแหละ
เออเอาไป
ไม่ต้องไป โลกนี้มันสวยจะตายดูตายตรงนี้ โอ้ชิต
จะตีแรงอย่างเดียวที่ไหนได้ของ
เฮ้ยมานี่ดิ
ตีเลย
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย ที่ใครมันทำเฮียอะไรตอนนี้
อะไรอยู่
เอ้ย เอ้ย เอ้ยมานี่ดิสัตว์มานี่ดิมานี่ดิมึงอ่ะ นี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
อ๋อ
นี่ดิ นี่ดิ มามามาเร็วเร็วเร็ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย you fuck you man เอ้ยเอ้ย
ฝากด้วย
กูช่วยยกกูช่วยยก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ได้กูยกไม่ขึ้นจริง
นี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมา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  วู้เอ้าเฮียมันไม่โดนไม้กู
โอเคได้
Move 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 กลับบ้าน ไอพีย่อไว้
You still there?
โอ้ยเฮีย
กบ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 ที่มา
โอ้ shit โอ้ my god
ดีซิแลนี่โคตรแย่เลยนี่เป็นอะไรที่
ถอยถอยถอย
มันไม่ใช่ปืนจริงอะโคตรเสียดายเลยเฮียเมื่อกี้สเปรย์เมื่อกี้กลัวโต้หมดแม็กเลยสัตว์
แม่งเอ้ย ถ้าเป็นลูกจริงน่าจะเจ็บป่ะ
มันหลบอยู่มันสลบมันสลบ
แล้วให้กูทำไงอ่ะกูบอก
วิ่งผ่านเลยวิ่งผ่านเลยไป
เอาเวรละกูไม่รู้
ไปเลย
มันโรแมนติก
ตัวเลเซอร์ตัวเลเซอร์
เลเซอร์ว่ะ
ค่อยๆไป
What the fuck
โอ้
เฮ้ยเย้โดนหมดเลย
โอ้ my god
โดนหมด เลย
one shot เลย
เต็มข้อล้อเต็มแข้งไอ้เหี้ยดูดกับทั้งคณะ
ไอ้เหี้ยมันดูดได้ด้วยเหรอเนี่ย ใครจะไปคิดว่าดูดได้วะ
มันทำเหี้ยแล้วก็ไม่ยิ้งกูตายไม่เข้าใจมันทำอะไรได้เกิดอะไรขึ้น
ไอ
โดนดูดหมดตี
นี่ปีค่าเย่มาต่อฟักเกอร์
ฮะ เอา อย่าแล้วเว้ยอย่าแล้วเว้ย
บ้า เดี๋ยวก็กลัวยิงไม่โดนก่อนเถอะไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่าเจ้าวืดไปแล้วไงล่ะฮ่าฮ่า
King of the Laser
อะไรวะทำไมไม่ตายหมดวะกูผ่านปีคาเย่มาต่อฟัก
<laughs>
เออแม่งถือถังน้ำมันแล้วก็ยิงไปยันเหลือรอด
เกอร์